ต้มจับฉ่ายจ้าใส่หมูสามชั้นแล้วกระดูกหมูจ้า ผัดหมูสามชั้นจ้าให้เขาแบบหดตัวนิดนึงก่อนจ้ะ เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงจ้ะทุกคนใส่กระดูกหมูจ้ะ ล้างแล้วจ้ะใส่ลงไปเลย นี่ค่ะทุกคนผัดนะจ๊ะ แล้วเราก็จะ เอาผักลงไปนะจ๊ะผักก็มีคะน้าจากกวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำ หัวไชเท้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคเดี๋ยวเราจะเอาผักลงไปเลยจ้ะ ที่จริงเราต้องใส่กระทะนะจ๊ะแต่ว่าเราไม่มีกระทะเนาะ เราก็ทำแบบนี้เลยจ้ะเพราะเรามีหม้อใบนี้ ใบใหญ่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าใส่ไปเลยจ้ะ จ้าเราต้องผัดให้ผักเขายุบก่อนนะคะเวลาทานมันจะอร่อยนะทุกคน นี่จ้ะ ใส่ผักลงไปจ้า กะหล่ำ นี่หนึ่งหัวเลยนะคะทุกคนหัวเล็กนะ นี่จ้ะนี่ไม่ค่อยสวยออก คนเต็มหม้อเดี๋ยวเขาก็ยุบลงไปนะคะทุกคน ไชเท้าเราจะใส่ทีหลังนะคะพี่น้องจ๋า เราจะเน้นผักนะจ๊ะทุกคนเพื่อสุขภาพนะ จ้ะเดี๋ยวเราก็จะผัดให้ผักเขาก็ค่อยยุบลงไปนะคะทุกคน ก็จะใส่ ซีอิ๊วหวานไปนิดนึงนะคะเพื่อจะให้สีสันเนี่ยเขา น่ารับประทานนะคะทุกคน สีจะได้ไม่ขาวจนเกินไปนะคะใส่นิดนึงค่ะทุกคน นี่ค่ะน้ำก็จะออกสีนี้แล้วก็จะ น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะโอเค ตอนนี้เราก็ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วเราก็จะหรี่ไฟอ่อนๆนะคะเคี่ยวไว้นะคะทุกคน โอ้ทุกคน ตอนนี้ก็ คงจะได้ที่แล้วนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมา ดูกันจ้ะทุกคน ผักก็ได้ที่แล้วหมูก็นี่จากกระดูกหมูก็จะเปื่อยได้ที่แบบนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ โอเคแล้วก็จะปิดเตาเลยนะจ๊ะทุกคนนี่จ้ะกระดูกหมูก็จะแบบเปื่อยออกแบบนี้เลยโอ้โห ตุ๋นจนได้ที่แล้วนะจ๊ะทุกคน โอเค เราก็จะปิด เตาเลยนะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับต้มจับฉ่ายของเรานะคะวันนี้เรียบร้อยแล้วจ้า ต้มจับฉ่ายให้ลูกสาว ของเรานะคะทำเสร็จแล้วค่ะทุกคนโอเคจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะทุกคนลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า